แต่จริงๆก็มีหลายประตูนะครับ ไม่รู้จะให้เข้าประตูไหนดี ก็ทุกที่จะเข้าประตูทางด้านซ้าย แต่ว่า วันนี้คนน้อยมันก็เลยให้เข้าทางด้านขวามั้ง แต่ก็เข้าได้หมด
ประจำที่ค่ะ
จำที่
รัดเข็มขัด
รัดเข็มขัด
ประจำที่ค่ะ
จำที่
รัดเข็มขัด
รัดเข็มขัด มากระทิตนี่กลัวจังเลย
กลัวอะไรจ๊ะ
กลัวโดนแย่งกิน
อะไรวะยังไม่ได้
เปิดเลย เอาเดี๋ยวนี้มี translator
เออ
เดี๋ยวดูบริกรของเรานะครับ ไม่ทำงานยืนเล่นโทรศัพท์อยู่ได้
Now, let me see, what is it you call your job? Oh, yes, public relations. Sounds like something pretty dirty to me.
You punk.
ก็แซ่บอยู่
เออเอากระดูกไก่ ไอ้นี่อะไร ตัดกำลังไม่เอา
ชูไหมอ่ะ
อันนี้อร่อยมากแนะนำ
เออ ไม่เอาไม่เอาเอากินแล้วตัดกำลัง เอาตีน จะได้เหนียว
จะได้มีกำลังวังชา
เอาตีน จะได้เหนียว
เอาห้าเก๋าเปล่าพี่
ฮะเก๋าไหน เออฮะเก๋าเอาทูแล้วกัน
เอา
พอก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวค่อย
เอาสองเลยเหรอ
ร้อนๆเอาสองเหรอโอเค
ของ
ยังหลงอ่ะหนูได้ห้าเก๋า อ่ะยังมองก้อนจิ้ม
อันนี้อร่อยมากครับ ลืมฮะเก๋าปะหรืออะไรไม่รู้
เห็นไหมดูการตกแต่ง
ถ่าย
การตกแต่งนะคะเป็น
ก็คือประเพณีจีนถ้าใครอายุน้อยสุดต้องรินน้ำชาให้
ลืม
อ๋อ นี่ความรู้ใหม่
เราต้อง
มีอะไรนะ
รินสามรอบอ่ะ ต้องรินสามรอบ
อะไรสามรอบคะ
นี่ไงก็รินแบบ มีสามรอบไม่ใช่เหรอ อ้าวคนละสำนักแล้ว อ๋อนี่เขารินตามอายุนะคะ
อ้าวจริง ๆ ต้องลินให้ทิปก่อนไม่ใช่เหรอ อายุอาวุโสที่สุดในโต๊ะนะครับ
เอาเหรอแบบทอดเนี่ยนะ มันมีแบบนึ่งอร่อยมากเลย
เอานึ่งดีกว่า
ยังไม่จิ้มช้องสอง
อ๋ออันนี้มันทอดเหรอ
มึงอย่านะ
ทำไง
ก็ต้องให้มันสิ เพื่อนบอกว่ากำลังอึ้งอยู่ก็เลยต้องควักตังค์ให้มันไปบอกว่าเฮ้ยฉันให้มันไปได้ยังไงวะฉันลืม ก็ลืมตัว
อ้าว
อืม
ต้องพูดกับมัน
คือแบบว่าแต่บริการแย่มาก
ใช่ ละคอโต๊ะ สามที
พี่ทำอะไรคะ
จริง
ถูกทำโทษเค้กมั้งเอง หรือเปล่า ประมาณนั้น
ไม่รู้อะเขาบอกให้ได้ชาแล้วเคาะ
อืมอันนี้เป็นธรรมเนียมที่เราก็เพิ่งจะได้รู้กัน
ทำไมต้องให้วนติ๊บอ่ะ ร้อนๆอยู่แล้วอร่อย
กำลังคิดอยู่ว่าจะกินอันนี้หรือกันกินอันนี้ดี
ลองชิมอันนี้อันนี้ยังไม่เคยอันนี้เคยกินแล้วก็ชิม
อ่ะ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็
ช้าทำไม
เจ๋ง
Thank you
นึกเมื่อกี้นึกว่าพูดว่าอันทะ
ดูนะคะดูนะคะ
ตามท่า
อะไรว่าอันตะ
ไส้ ไส้หมูแดง
งง
นี่เป็นหมูแดงแบบ
ดูพี่ต๊อบคิด
ฉบับทอดค่ะแล้วเดี๋ยวจะชิมให้ดู
ไม่อยู่ดีเจก็มาโพ่ง
เฮียตอบ
เจก็มาโพ่งอ่ะอันทะ
กลับไปจะมี ตึ๊ดตึ๊ด ไปดู แล้วมีการเซ็นเซอร์ค่ะ
ได้ไปดูยังเดี๋ยวพี่อ้อไปดูยัง
สาวสวยบริการ
พี่อ้อดูวิดีโอยังพี่อ้อ
ดูวิดีโอยังคะ
หัวเราะ
ทิปกับพี่อาทิปดูแล้วแบบอนาถเองอ่ะโคตรอ้วนเลย
Let's drink a toast.
พี่ใส่กระโปรงมาทำงานด้วยเห็นแล้วในคลิปอ่ะ
นี่ครับทิปกำลังกินอย่างเมามันเลยครับ
นี่อะไรอ่ะ
สวย อ่าที่มันเป็นเต้าหู้เย็นๆนะคะ
เจ้าหวยค่ะพี่
เต้าหวยเออเต้าหวย
เอา
พี่อ้อเอาหมดเลย
เอาถ้วย
เยอะๆวัน
พี่อ้อ แพ้พี่อ้อแล้วนี่
เอาไม่ไปสักเลยเจอวุ้นใจ เดี๋ยวแบ่งกัน
อ่า
เดี๋ยวลองชิมเอาถ้วยหนึ่งนะ
อืม
อร่อยอร่อย
ไอหมูเต้าซี่ของน้องเจงนี่ ไม่หมดสักทีนะคะ
อืม
มาเรามาช่วยกัน
ไม่ต้องอายครับ
ชุดชิ้นเกรงใจ
เออหมดเวลาอายแล้ว
ไม่เคยค่ะไม่เคยอาย
อ้าว
กำลังหาซื้อยางอยู่
เหรอ
อืม หาซื้อยากอายโอเค หายากอยู่นะ อุ๊ยคุณพระ
You're a vile, sorry little.
พูดคุณพระด้วย เมื่อกี้เราพูดไว้
พูดถึงคุณพระเคยดูรายการคุณพระช่วยปะ
<laughs> ไม่บอก oh my god
เออดังจะตาย
สนุก
OMG
พี่ชอบนะคุณพระช่วยเป็นรายการที่ดีมากๆเอาอะไรที่แบบว่าเก่าๆโบราณโบราณไทยๆเนี่ย
ครับ
มาพิธีกรนุ่งโจงกระเบน สีแดงด้วยนะ
แล้วมีฝรั่งด้วยคนหนึ่ง
เออชื่ออะไรวะลืม
ก็ลืม
ชื่อไม้มั้งหรืออะไร ศิลปะการรินชาที่ถูกต้อง
นี่
เป็นยังไงไม่รู้
เคยไปชงชาที่ญี่ปุ่นมาแล้ว
ไม่รู้
เป็นสาย
นะ
นั่นแค่พูดเฉย
สาวกิโมโนใส่ชงชา
คนก่อนนะ
ๆให้
ตักมาเยอะๆลูก
ให้
เพราะมันมีโอ้มันเป็นเต้าหู้เฉย
ให้เลย
ๆเอาคนก่อน
พอเหรอ
คนก่อนมันมีน้ำเชื่อมด้วย
นี่หวานนะวะเนี่ย
หวานหวานนิดนึงค่ะ
เอากินครับเพื่อนเพื่อน
หวานปร่องประแดม
เพื่อนเพื่อนๆกินครับ
เฮ้ยเอาไปอีกนะ กินไม่หมด
เฮ้ยมันเป็นเต้าหู้กินไป
ไปอีก
อ้าว
แซ่บอยู่ ไม่อร่อย
แต่ถ้าเมืองไทยอาจจะมีปลาท่องโกทอดเนาะ
อร่อยว่ะ
นั่นน่ะดีมีป่ะ
อืมไม่น้ำเมืองไทยกินกับน้ำขิง
อืมอันนี้ก็ขิงใส่แต่ไม่เหมือนเชื่อม
อืม
อ๋อ
กิ่งน้ำเชื่อม
ไม่แต่ไม่ค่อยมีกลิ่น
แต่ไม่เห็นหวานเลยอ่ะ
หวานพี่
หวานเหรอ
ปกติเป็นคนหวานอยู่แล้วพอกินอย่างอื่นก็เลยจืด
ร้านนี้หวาน
นี่
เรานี่ต้องนิดหวานเยอะ
อือหือ
ต้องนีดหวานเยอะ
ไปทำร้านอาหารทำชาไทยไอดี บ่นตลอดเลย จริงชงหาพ่อหวานขนาดนี้วะเนี่ย
พูดอย่างนั้นเลยเหรอ
เขาบอกเพราะว่าหวาน
ใครพูด
พี่ที่เบนนี่แหละสนิทกันเขาก็แบบเล่นเล่นกันอย่างเงี้ยชงไม่หวานอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่คือไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมชงหวานหวานทุกร้านเลย
ต้องหวานนำไว้ก่อนนะ
แต่ตัวจริงห้าวมากเขาบอก
อื
อืม
ม
มะพร้าวห้าวนะจ๊ะ
อะไรมะพร้าวห้าว
เขาไว้เขาเพาะเขาเพาะ
นายทีนไง
อะไรคือมะพร้าวห้าว
มะพร้าวห้าว
โกแก่โกแก่มันทุกเม็ด
นี
มันทุกช่วงข่องชีวิต
นี่
เดี๋ยวต้องเอาไป replay ด้วยนะมันทุกช่วงของชีวิตพี่ตั้มว่าชอบมีเพลงสีว่า
เออ เออ
รีเพย์เองหมดเรื่อง
รีเพย์รีเพย์ของพี่ปูอ่ะ
อืม
มะพร้าวห้าว
โกแก่โกแก่มันทุกเม็ด
นี
มันทุกช่วงข่องชีวิต
นี่
มันทุกช่วงของชีวิตมันทุกช่วงของชีวิต
นี่
มันทุกช่วงของชีวิต
นี่
คุณพระ คุณพระ คุณพระ
อ่ะ
คุณพระคุณพระคุณพระ
สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเราอย่ามัวสมเศร้าทุกข์คนเราทนรันโลกคือละคร อย่าอาวรณ์เลยสุขทุกข์ยังเคยรับและเป็นเช่นกันปล่อยไปตามบุญและกรรมบันดาลอย่ามัวโศกสันยิ้มสู้มันเป็นไร สุขกันเธอดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่นชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืนต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็น